อันนี้นะครับ นกต่อเจ้าขวัญนะครับผมให้ชมกันก่อน เรียกนกป่าอยู่นะครับ นี่นะครับผม นกอยู่บนโน้นไม่รู้จะลงหรือเปล่านะครับ เสียงดีนะครับตัวนี้ตามอยู่ ต่อต้นไม้ต่อสายไฟนะครับ นกต่อตัวนี้นะครับผม นี่ครับก็เล่นเล่น เล่นดีนะครับ ถ้าได้เล่นแล้วเล่น ตัวนี้ผม วันหนึ่งหลายไม้นะครับ ย้ายไม่รู้กี่ย้าย <laughs> ก็เล่นทุกไม้อยู่นะครับ อันนี้ครับให้ชมกัน เดี๋ยวท่านใด สนใจเฉลยนะครับผม อ่า ท้ายคลิปเจ้าขวัญเลยนะครับผม ของแท้นะครับนี่ไล่เรืออยู่นะครับผม อ่าไม่แบ่งแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ พอลงแบ่งไปหลายรอบแล้วไม่มี ท่านใด สนใจนะครับ มีสนใจอยู่แต่ก็ เงียบไปนะครับ ถามมานะครับ ผมบอกผมให้ราคาไล่เรือด้วยซ้ำนะครับ <laughs> ตอนนี้เท่าไหร่ก็ยังไม่ได้แบ่งนะครับ เพราะว่าเล่นถูกใจนะครับ อ่า มันดีนะครับ ตอนนกเขาชวาก็มันดีเหมือนกัน นกป่าอยู่สูงลิบเลย นี่นะครับ โอเคครับผม อ่าเดี๋ยวไปชมเฉลยของเจ้าขวัญกันเลยนะครับผม โอเคครับผม อ่าครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอ่าสำหรับ อ่าท่านใดอยากได้เฉลยสายออดนะครับ นกเขาชวานะครับนี่ นี่ผมไปไล่เรือนกต่อผมมานะครับ ตอนลงแบ่งก็ไม่มีอาจารย์ท่านใดสนใจถามมาแล้วก็เงียบเนาะผมก็เลยเอ๊ะตัดสินใจเอาไปไล่เคาะสนิมนะครับ ก็โอ้ดูนี่ครับผลงาน หกเจ็ดวันนะครับ อ่ามีทีมงานมาแบ่งไปแล้ว หลายตัวนะครับนี่ นี่ต่อมาได้ใหม่นะครับ วันละ หนึ่งถึงสามตัวนะครับ วันนี้ก็ได้มาตัวหนึ่งแล้วนะครับ ก็ตอนนี้กำลังขึ้นอยู่ ส่วนนกฝึกก็ ฝึกอยู่หน้าบ้านนู่นนะครับ ชักลอกอยู่ขันอยู่นะครับ ได้ยินไหม <laughs> นะครับ แต่นกต่อไปต่ออยู่นะครับ นี่ครับ คัดเสียงนะครับ ต่อคัดเสียงนะครับ เสียงกลางเพราะๆเลย มีเสียงทุ้มๆอยู่หลายตัวอยู่นะครับ แต่ผมก็จำไม่ได้ว่าตัวไหนมั่ง <laughs> โอ้นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปชม ติดพะเนียดทุกตัว ตัวผู้ทุกตัวนะครับ ผมจับตะเกียบดู ตอนติดพะเนียดนี่นะครับ ต้องนั่งต้องนั่งมันหลายตัวนะครับสิบกว่าตัวนะครับ อ่าทีมงานก็มาแบ่งไปแล้วหลายตัวอยู่นะครับผม นี่นะครับท่านใดสนใจ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับ สายออดเพชรบูรณ์นะครับผมนี่ ตัวนี้ครับเสียงจะออกใหญ่หน่อยนะครับผมใส่ปลอกขาไว้นี่นะครับแต่ไม่รู้ตรงตัวหรือเปล่านะครับ บางทีต่อไว้แล้วก็กลับมาบ้านไป พอไปจะไปเก็บก็ติดพอดีอย่างเงี้ยครับ อืมก็ไม่ได้ทำคลิปต่อนะครับ <laughs> นี่นี่นี่ เฉลยเจ้าขวัญนะครับที่ลงแบ่งว่ามันเลื้อนะครับโอ้ไปไปมาเล่น เริ่มเล่นดีครับ ขึ้นวันแรกก็ไม่ขัน <laughs> เอาไปไล่ติดทุกวันทุกวันเลยนะครับผม นี่ผมก็เพิ่งสับใส่กรงใหญ่นะครับมันหลายตัวมันอัดกันนะครับ อ่านะครับท่านใดสนใจนะครับ อ่าส่งได้ทุกจังหวัดนะครับผมราคาไม่แพงโทรมาสอบถามเลยนะครับ มันขัน แล้วนะครับอยู่ในนี้มันก็ขันร้องมั่งแล้ว นี่ตัวเสียงใหญ่ น่าจะใช่ตัวนะครับเพราะว่าผมไปมันเรียกอยู่เรียกคุมอยู่ผมก็ไปใส่ไว้แล้วผมก็กลับมาบ้านนะครับ <laughs> พอกลับไปติดเลยนะครับผม นี่นะครับเป็นแถวเลยครับ สวยนะครับต่อตามเสียงครับ คัดตัวต่อเลยนะครับเพราะว่านกทางเพชรบูรณ์เยอะแล้วก็ไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับ ในทีมงานน่าจะมีผม คนเดียวนะครับที่ต่ออยู่นะครับ บางท่านก็เลี้ยงไว้แต่ก็ไม่ได้ต่อผมเอานกต่อไปไล่เรือนะครับผมมันไม่ได้เล่นนานนะครับก็เลย พอมันได้ติดเฉลยหลายๆตัวเล่นดีเริ่มเล่นดีนะครับ อ่าขึ้นไปก็ออดออดออดแป๊บเดียวบินเข้าติดเลยอย่างเงี้ยครับ ตัวนี้ล่าสุดนะครับตัว <laughs> ตรงสามเหลี่ยมนะครับ ท่านใดสนใจนะครับผม ตัวนี้น่าจะโดนพะเนียดฟาดแรงนะครับปีกห้อยเลย <laughs> ติดพะเนียดทุกตัวเลยนะครับสู้นกทุกตัวนะครับพวกนี้ สู้นกต่อดีนะครับ นี่นะครับ อะไรอยากได้กี่ตัวโทรมาสอบถามนะครับผม อ่า มีทีมงานเอาไปก็ว่าขันไปวันแรกก็ขันเลยนะครับใส่กรงไว้นกไม่ ไม่แหนะครับผม นี่ เพราะว่านกมันอยู่ นกเขาชวานี่จะอยู่ใกล้ บางตัวก็อยู่ใกล้บ้านคนไปใส่เอาใกล้ๆนะครับใกล้ๆพุ่ม มันอยู่กับคนครับ คัดเสียงเลย เนี่ยนกต่อนกฝึกต่อผมก็ขันอยู่ยังไม่เคย เดี๋ยวว่าจะลองสับตัวเล่นอยู่กำลังไล่เอขวัญให้มัน เล่นดีๆก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ไปขึ้นอยู่ไม่รู้ติดยังยังไม่ได้ไปดูนะครับ <laughs> มาทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้ชมก่อนนี่นะครับของแท้ของแท้ อ่าผมต่อเองเลยนะครับ อ่าไล่เรือเองเลย ผมก็ว่าเอ๊ะมันแต่มันไล่เรือยากกว่านกเขาใหญ่นะครับบอกก่อนนกเขาชวานะครับ ไล่เรือเดี๋ยวว่า วันหลังผมจะทำคลิปเจ้าขวัญให้ชมนะครับ นี่ตัวนี้เสียงใหญ่นะครับน่าจะใช่เสียงใหญ่นะครับผมใส่ปลอกขาไว้นี่เนาะ นี่นะครับ นิ่งมากตัวนี้ หัวเบ้อเร่อเลย สงสัยอยากขึ้นกรงเดียว นะครับไอ้ที่ดิ้นดิ้นอยู่นี่คือต่อมาได้เมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ได้สามตัวนะครับหลุด หลุดมือไปตัวหนึ่ง <laughs> ไม่ได้เอาถุงไปใส่เอาผ้าเข้ามา ที่คุมนก พันพันไว้ไม่รู้มันหลุดยังไงนะครับมันคายครับ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับต่อใหม่ เยอะมากเลยนะครับ ไล่เรือมาก็ได้ประมาณอ่า สักเกือบยี่สิบแล้วครับหกเจ็ดวันนะครับ ไม่เกินไม่ถึงสิบวันนะครับผมผมไล่อยู่ผมไล่ทุกวันทุกวันเลยครับ กินนอนในพะเนียดเลยนกต่อนะครับ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมจะทำคลิปนกต่อให้ดูนะครับผม วันนี้เปิดแบ่ง เอฟ ซี เอ้ยเปิดแบ่งเฉลย สายออดนะครับเสียงเพราะๆนะครับให้ เอฟ ซี นกเขาใหญ่ของเรานะครับผมเผื่อท่านใดอยากได้นกเขาชวา ไปขึ้นกรงนะครับนกใหม่เอาไปทำไว้นะครับผมของผมเอาไว้ตอนเคาะสนิมที่ได้สามแต้มแรกก็เป็นต่อแล้วนะครับตอนนี้เฉลยเจ้า ขวัญนะครับได้สามตัวแบ่งเซียนนุไปสองตัวของเซียนนุก็ว่า ลองดีนะครับแต่ยังไม่ได้ฝึกต่อนะครับนี่ ไม่กี่เดือนเป็นต่อนะครับนี่ โอ้ตัวนี้น่าจะได้ปล่อยนะครับผมเพราะว่าปีกมันห้อย โดนพะเนียดฟาดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่ขนปุยๆติดนานครับบางตัว <laughs> นี่ครับผมอ่ะโอเคครับท่านใดสนใจก็โทรสอบถามนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์ได้เลย นะครับผมนี่ นกเขาชวานะครับเสียงเพราะๆนะครับสาย อ่ะป่านะครับผม โอเคครับผม ท่านใดอยากได้กี่ตัวก็โทรมานะครับส่งได้ทุกจังหวัดนะครับผมสำหรับนกเขาใหญ่ก็นกต่อหลายท่านถามก็ยังมีพอมีอยู่นะครับ โทรมาสอบถามได้เลย เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปๆไปเนาะพอดีผมก็ติดธุระก็ถึงว่างนี่ครับเอานกไปใส่ไว้แล้วก็ รีบวิ่งมาดูช่าง <laughs> ช่างมาต่อเติมบ้านนะครับให้ก็ อ่ะ ก็ไปต่อทิ้งไว้ก็พยายามก็ติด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  เล่นบางวันก็ฝนตกก็ยังได้อยู่นะครับ ก็ถือว่าหมัน แต่ก็ยังเล่นไม่เต็มร้อยครับเพราะว่านกมันยัง เพิ่งไล่เรือได้ยังไม่ถึงสิบวันนะครับ อ่าวันแรกๆไปก็ยังไม่ค่อยขันเท่าไหร่เพราะว่ามัน <laughs> อยู่ในกรงนานนะครับไม่ได้เล่นนานนกต่อ นะครับนี่นี่เป็นผลงานครับวันนี้จัดมาแล้วหนึ่งแต้มนะครับ <laughs> อยากจะไปดูอีกนะครับอ่ะโอเคครับ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจก็โทรสอบถามได้เลยนะครับนกเขาชวานะครับ เสียงดีทุกตัวนะครับผม อ่าได้ยินเสียงแล้วก็ใส่ไว้ใกล้ๆเลย อ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็จะปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม